สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของอู่หรรษาค่ะ สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้า เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้จะพามาดูรถสวยๆนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ก็ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นหัวฮีโน่หน้ายักษ์หัวแคปค่ะ เครื่องติดรถคู่ตัวของคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง Jo แปด ซี นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า หก สูบ เป็นเครื่องธรรมดาค่ะ แต่ว่ารถคันนี้มาเป็นชุดตัดนะคะ เราวางเป็นคัสซีไทยนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเห็นเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะคะ คันนี้ที่ลงมาคือแบบว่าอะไหล่โครเมียมมาแบบจุกๆนะคะ คันนี้ก็ลงเมื่อเดือนที่แล้วก็ลูกค้าก็จองเลยนะคะ วันนี้มารับรถกลับไปดูแลไปไว้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตรอบๆคันคันนี้ให้ได้ชมกันนะคะ ถ้าท่านไหนได้ชมคลิปนี้แล้วอยากจะรับเหมือนคันนี้บ้างไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลก็อย่าลืมแวะมาจับจองอุดหนุนกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะลูกค้า อ่า เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆคันกันนะคะ สีของคันนี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ โทนฟ้ามุกนะคะ อะไหล่โครเมียมของคันนี้นะคะ ทางอู่แทบจะไม่ได้ใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าเลยค่ะ คือจัดเต็มมาจากญี่ปุ่นให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าแก้มนะคะ อ่า คาดหน้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงซี่กระจังกัน อ่า บังฝุ่น เอ้ย ไม่ใช่บังฝุ่นเนาะ กันชน กันชนปอเฟียใหญ่ๆเลย ปังตอด้วยนะคะ เพราะว่าหัวหน้ายักษ์ส่วนมากจะไม่มีปังตอโครเมียมมานะคะ คันนี้แบบมาแบบพิเศษ ฝาครอบล้อคันนี้นะคะ ก็มากับตัวรถจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ลูกค้าแถมให้จุกๆเลยนะคะ คันนี้ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ ลูกค้า ขากระจกโครเมียมนะคะ กระจกบานเอ่อนาซานะคะ บานหลังเต่าให้นะคะ เต็มราว อารมณ์แรงมากเลยค่ะ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ ลูกค้าเลิกดีนะคะ ลูกค้าเดินทางมารับไปไว้ดูแลต่อไปไว้ใช้งานนะคะ อ่า สเปคกระบะค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันนะคะ กระบะคันนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามเมตรหกสิบเซนค่ะ เสาลูกค้าสั่งมาความสูงอยู่ที่ แปดแสน เอ้ย แปดสิบห้า เนาะ แล้วก็ อ่า ฝาข้างความสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนค่ะ ลูกค้า อ่า ลูกค้าก็กำลังได้เลิกนะคะ สตาร์ทรถอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆคัน สวยมาก ตัวนี้เป็นฟ้ามุกนะคะ ลูกค้าก็ได้เลิกนะคะ สั่งมาเป็นฝาข้างล็อกนอกนะคะ ตัวนี้ อ่า สวยๆเลย เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆคันค่ะ แบตใหม่ให้เรียบร้อยทั้งสองลูกค่ะ ส่วนตัวบังฝุ่นหลังค่ะ ลูกค้าสั่งตัดเป็นสามแผ่นนะคะ ลูกค้า หน้าเต็มเหมือนกันแต่ตัดเป็นโซนสามนะคะ อ่า ฝาท้ายเป็นลายเพชรค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยเลย ดูอีกข้างหนึ่งเนาะ รถคันนี้เป็นคัสซีไทยค่ะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาดูสภาพคัสซีกันบ้างนะคะ ตัวนี้ คัสซีใหญ่ๆสวยๆเลยจากตัวนี้เนาะ ท่อเป็นเอสเลดสี่นิ้วให้นะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีกันราวถังน้ำมันเป็นสแตนเลสตัว ยู นะคะ ตามนี้เลย ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ลายจะเป็นลายสเปคอู่ค่ะ คือลายนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าชอบลายอื่นก็สามารถสั่งได้จ้ะ ทำให้ได้ตามสเปคลูกค้าต้องการนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะสำหรับทีมงานนี้ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยที่ไว้วางใจผลงานจากทางอู่ น่าจะเป็นคันที่ห้านะคะ ที่เดินทางมารับรถจากทางอู่นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานในกิจการก็ขอให้สมหวังเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ